สาธุสาธุสาธุตอนนี้เราก็ อยู่บริเวณลานกลางเต็นท์ ของ อ่าคณะพระจาริกทำตามรอยบาทพระศาสดาเนาะ ก็จะอยู่กันตาม สวนนี่แหละ ทุกปีพระก็จะเยอะล่ะช่วงที่ไม่มีโควิด พระก็จะเยอะ ก็หลายร้อยรูป ปีนี้ เนื่องด้วยสถานการณ์โควิดด้วยพระก็ มาร่วมโครงการ สามสิบหกรูป มีพระเจ้าหน้าที่พระทางโครงการอีก ยี่สิบกว่า แล้วมีแม่ขาวแม่ชีอีก ตอนนี้ก็เหลือสิบสี่ ท่านเนาะที่มาร่วมโครงการ ก็พระก็จะพักอยู่ตาม สถานที่ต่างๆนี่แหละ ตรงนี้ก็จะเป็นห้องน้ำ ห้องน้ำก็จะอยู่ข้างล่างมีหลายห้องฝั่งหนึ่งห้องอาบน้ำอีกฝั่งหนึ่งก็เป็นห้องสุขา ก็จะมีสระน้ำอ่างอาบน้ำให้ ก็จะมีห้องส้วมให้เนาะ ฝั่งนี้ก็จะมี พระท่าน ตรงนี้เป็นกลุ่มหนึ่งกลุ่มหนึ่งก็จะปักกฎกางเต็นท์กันอยู่ตรงนี้ ก็จะแบ่งกันเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มนะต้องกางเต็นท์อยู่ รวมกันไว้ ยุงก็เยอะก็ต้องทายากันยุง ส่งน้ำเสร็จแล้วก็ทายากันยุง ก็ลงไปส่งน้ำเตรียมตัวสวดมนต์ทำวัดเย็นกันได้แล้ว ตอนนี้ก็ใกล้จะห้าโมงเย็นห้าโมงครึ่งก็สัญญาณระฆังดัง สัญญาณระฆังดังก็เตรียมพร้อมสวดมนต์ทำวัดเย็น ฟังธรรมประมาณสามทุ่มก็เลิก ก็ระฆังก็ดังตีสามครึ่งตีสามก็ต้องตื่นกัน ลักสัญญาณระฆังดังก็นั่งสมาธิสวดมนต์ทำวัดเช้ากันต่อ ก็อนุโมทนาบุญกับ คณะศรัทธาที่ได้ร่วมกันถวายข้าวน้ำภัตตาหาร เพื่อที่จะได้ เป็น พละกำลังให้แก่ คณะพระภิกษุสงฆ์ที่ได้ร่วมกันสร้างความเพียร จาริกธรรมในครั้งนี้เนออนุโมทนาบุญกับทุกท่านขอ ผลบุญจงส่งสะท้อนย้อนกลับไปหาทุกท่าน พร้อมด้วยครอบครัวให้พบแต่ความสุข ความเจริญตราบจนได้เข้าสู่มรรคผลนิพพาน ในอนาคตการเบื้องหน้าอันใกล้นี้ด้วยกันทุกท่านเทอญสาธุสาธุสาธุ